อนมาให้แล้ว กับลูกค้าที่รอครั้งที่แล้วนะคะ ใครที่บอกว่าผมเก็บครั้งที่แล้วไม่ทันนะคะ ให้เก็บรุ่นนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามาแค่รอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะขาดอีกยาวๆนะคะ ปลายเป็นโซลิดคาร์บอนนะคะ แล้วข้อสำคัญคือเขาเป็นคัน spinning สี่ท่อนนะคะ กาไฟสี่ท่อน ท่อนปลายจะเป็นเนื้อโซลิดคาร์บอนนะคะ งออย่างนี้ได้ อย่าไปงออย่างนี้กับคันอื่นนะคะ หักแน่นอนนะคะ หักแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้แต่งเต็มมาให้ตั้งแต่ด้ามเลยนะคะ ด้ามแต่ง resist แต่งนะคะ สีใหม่จะเป็นสีดำเท่ๆ cool ๆนะคะ กับคัน IKA นะคะ ตกหมึกรุ่นรุกฆาตนะคะคริสต์มาสนะคะ ความยาวแปดฟุตสี่ท่อนนะคะ น้ำหนักเหยื่อโยที่แนะนำนะคะ ก็คือเบอร์ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดห้า นะคะ ลายก็คือ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง นะคะ น้ำหนักเหยื่อที่แนะนำก็คือ หก ถึง ยี่สิบสอง กรัมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เห็นว่า เอ๊ะ หมายความว่ายังไงครับพี่ มันมีทั้งน้ำหนักเหยื่อแล้วก็น้ำหนักโย อ่า น้ำหนักเหยื่อ ก็คือ ถ้าเราจะเอาไปตีอย่างอื่น เช่นกระพงก็ใช้ได้นะคะ หกถึงยี่สิบสอง กรัมนะคะ ถ้าเราจะเอาไปตกสปิวก็ใช้ได้ แล้วถ้าเราจะเอาไปตีปลาหมึกใช้ได้แน่นอนนะคะ มันเป็นคันตกปลาหมึก แต่หนูเห็นที่เจอเจอมานะ ที่เอาไปเล่นไอ้นี่กันเยอะมากเลย สปิว แล้วก็ตกฮาจิใช้ฝั่ง ข้อดีก็คือมันตีหัวได้ ฟึบ ฟึบ เห็นได้ยินเสียงไหม อึไม่อยากจะหวด เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะสะท้านใจเกินไป รับรองความสวยระดับวาวุ่นใจแน่นอน รับรองความเด้งระดับแบบวาวุ่นใจนะคะ แล้วข้อสำคัญคือมันมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ที่ทำปลายเป็นโซลิดคาร์บอนและเป็นสี่ท่อนนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหลือเพียงคันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มาแค่ ยี่สิบห้า คันเท่านั้นนะคะ ใครที่พลาดครั้งที่แล้วหนูบอกเลยนะคะ หมดรุ่นนี้ไม่มีอีกแล้ว สายตกสปิว ตกหมึก ตกกระพง ตกชายฝั่ง เก็บได้นะคะ มาพร้อมซองคันอย่างดีเป็นฟองน้ำหนานุ่มนะคะ กันกระแทก แปดฟุต สี่ท่อนนะคะ สาย พี อี ที่แนะนำก็คือ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดสอง เดี๋ยวเรามาจับชุดคู่กับรอกเทพๆให้ด้วยนะคะอ้อราคาโปรโมชั่นนะคะ จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ครั้งละ หนึ่งร้อย บาท ไม่ว่าคุณจะรวมสั่งกันกี่คันนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะ กดไปได้เลย